เลขขันน้ำมนต์พิธีศักดิ์สิทธิ์อั้มอธิชาติร่วมงานมงคลเดียวกับเซียนพระดัง คอหวยพลาดไม่ได้เปิดเลขขันน้ำมนต์งานพิธีบวงสรวงเหรียญปาฏิหาริย์เหนือดวง วาระสองโดยพระเอกชื่อดัง อั้มอธิชาติและป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดังก็มาร่วมงานด้วยทั้งนี้ป๋องสุพรรณ เปิดเลขเด็ดงวดนี้เลขขันน้ำมนต์พิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นแนวทางหวยวันที่ 16 สิงหาคม 66 โดยงานพิธีมหาเทวภิเษกอธิษฐานจิตเหรียญปาฏิหาริย์เหนือดวงวาระสองพระเอกชื่อดังอย่างอั้มอธิชาติ พระเอกชื่อดังแถวหน้าของวงการก็ได้มาร่วมงานนี้ณอุโบสถวัดพุทธไทยสวรรค์พระอารามหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคอหวยห้ามพลาดป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดังเปิดเลขเด็ดพิธีศักดิ์สิทธิ์เลขเด็ดวันที่ 16 สิงหาคม 66 รีบหาซื้อก่อนเกลี้ยงแผงโดยเดือนสิงหาคมหวยออกงวดเดียวคืองวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 สำหรับเลขขันน้ำมนต์ได้แก่เลขขันน้ำมนต์ 1 4 7 ตีเลข 2 ตัว 1 4 1 7 1 1 4 7 7 7 ตีเลข 3 ตัว 1 4 7 1 1 4 7 7 4 ขอบคุณป๋องสุพรรณ